เพียงแค่ฝนตกลงที่หน้าต่างในบางคราว เพียงแค่ฝนตกลงในวันหยุดในตอนเช้า มันก็อาจจะมีนิดเดียวที่คิดถึงเธอ มันก็อาจจะเป็นครั้งเดียว ที่บอกรักเธอ เพียงแค่ฉันเองก็ไม่รู้ว่าในทุกวันที่มีแต่เธอยังคงละเมาและเพ้อทุกครั้งที่มองขึ้นไปบนท้องฟ้าหยดน้ำตาค้างตกกระทบในตาฉันแล้วในวันพรุ่งนี้จะมีเรื่องเรายังไม่ใช่เข้าใจจะเดินจะกินจะนอน วุ่นวายในวันเวลาที่เดินไปเท่าไหร่แต่สุดท้าย แค่ยามเช้าก็ไม่สดใสเพียงแค่ฝนตกลงที่หน้าต่างในบางคราว เพียงแค่ฝนตกลงในวันหยุดในตอนเช้า มันก็อาจจะมีนิดเดียว ที่คิดถึงเธอ มันก็อาจจะเป็นครั้งเดียว ที่บอกรักเธอแต่สุดท้ายกาลเวลาก็บอกฉันว่าเธอนั้นไม่ใช่ทุกอย่างและฉันก็ไม่ต้องการเธออีกต่อไป ก็มีแค่เพียงฝนมาอยู่กับฉัน มาแทนที่เธอในวันที่ฉันต้องการแค่เพียงแค่ฝนตกลงที่หน้าต่างในบางคราว เพียงแค่ฝนตกลงในวันหยุดในตอนเช้า มันก็อาจจะมีนิดเดียว ที่บอกรักเธอ มันก็อาจจะมีแค่ครั้งเดียวที่แอบคิดถึงเธอ เพียงแค่ฝนตกลงที่หน้าต่างในบางคราวเพียงแค่ฝนตกลงในวันหยุดในตอนเช้า มันก็อาจจะมีนิดเดียวที่คิดถึงเธอมันก็อาจจะเป็นครั้งเดียวที่บอกรักเธอเพียงแค่ฉันก็ไม่รู้เธอนั้นรู้ว่าน่าจะไปก็ ฝนตกตกตกแต่จะมีฉันไปบนท้องฟ้าหรือปั๊บในกระตาฉันแล้วว่าวันพรุ่งนี้จะมีจะเป็นอะไร จะเราจะฟันจะเดินไปได้เท่าไหร่แต่สุดท้ายกาลเวลาก็บอกฉันและฉันก็ไม่ต้องการเธออีกต่อไปก็มีแค่เพียงฝนจะอยู่กับฉันตลอดไป เพียงแค่ฝนตกลงที่หน้าต่างในบางคราว เพียงแค่ฝนตกลงในวันหยุดในตอนเช้า